อุ้ยเหมาะกันละเนาะ
ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมองมิน พลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคา และอาศัย โปรดเห็นใจ สาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถอะนาแก้วตา เพียงอาศัยค้าง สังสางพี่ก็ จะลา สงสารสาริกา ที่มาครวญคร่ำพร่ำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกา เวลานี้ไรรังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียง บางอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจร จำลา ต้องโผพิน โบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสาริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน ต้องโผบินโบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเถอะสาริกา เพราะขาดที่หมาย ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกาพักนอน ขอบคุณครับ
สุดยอดแหมทีมนึ่งแล้ว ท่านผู้มีเกียรติเหย สวัสดีครับ สาวๆ ตี้น่าฮักเจ้า เฮ้ย เหมาะขนาดนักแต่ละท่าน เจิญนักร้องเจิญต้อมๆ หอมๆ กั๋นมานี่ ตังบ้านก็ชื่นชมยินดีว่า <coughs> เป๋นคนน่าน
ครับ
แล้วไปอยู่ต่างอำเภอครับ
ครับ
แล้วก็ง่อมหาบ้าน อันน้ำต๋ามาหน่วยอยู่ชลบุรีปู๊นอยู่ครับ
ตะกี้เจ็ดหลังเวทีมาเรียบร้อย
ครับ เพราะว่าได้ยินเสียงคนกำเมียง นั้นอะหยังอยู่หลังนี่ อู้กับนักร้องอยู่เนี่ยแม่ เดี๋ยวนั้นกั๋นขนาดนัก แต่ชุดเปิ้นงาม แนะนำตั๋วสักหน่อยครับ
ครับผม ชื่อกิตติพงษ์ มโนเจริญนะครับ เป็นสารวัตรกำนันตำบลศรีภูมิ อำเภอต้าวังผาครับผม
จื้อเล่นจื้อท่านสารวัตรอะหยังน้อ
จื้ออ๊อฟครับผม
สารวัตรอ๊อฟก็นะท่าน เออ จะไปเล่นกั๋น ปกตินี่หมากเก่านี่สารวัตรจะเคี้ยวว่าวเป๋นหลักเนาะ
<laughs>
แต่บ่าเดี่ยวนี่สารวัตรรูปหล่อไว้
ยังว่าวอยู่ครับ ยังว่าวอยู่
<laughs> นะครับ กลายเป๋นว่ามีคนอยากถามว่า เอ๊ะ สารวัตรกำนันต้องเยียะก๋านอะหยังปอล้ำนี่นะครับ ท่านสารวัตรอ๊อฟ
ครับผม ก็